อ่า สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ลองมาสอนการใช้แบบคร่าวๆสำหรับคนที่ต้องการสร้าง Prompt วิดีโอที่มีตัวละครมากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไป แล้วก็ให้บทพูดมันไม่สลับกันนะครับ ก็เป็นเทคนิคการใช้ Prompt D นะครับ ว่าพิมพ์ยังไงไม่ให้บทพูดมันแบบผิด บางทีแบบคนนี้พูดบ้าง คนนี้พูด <laughs> ทั้งๆที่เราใส่ว่าคนที่ หนึ่ง พูด คนที่ สอง พูดอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะต้องใส่เป็นชื่อนะที่เราบันทึก character ไว้ อ่า เดี๋ยวผมสร้าง character คุณยายคนนี้ขึ้นมาแล้ว ผมบันทึกไว้ก่อน ยายแล่ม อืม อ้าว ชื่อแบบนี้แล้วกันครับ ก็คือผมจะมี character ผมจะใช้เป็น อ่า คนนี้แหละ ที่ผมบันทึกไว้ ยายแล่มกับสมศักดิ์แล้วกัน สอง คน อ่า ผมก็มาที่ Prompt Master นะครับ ถ้าใช้แค่คนเดียวอะเราสามารถจิ้มได้เลยนะ อ่า อ่า เนี่ยจิ้มสมศักดิ์เงี้ย แล้วก็กด Editor เต็มจอนะครับผม แล้วก็ลบไอ้ตรงบรรทัดนี้ออกเนี่ย ลบ จะลบบรรทัดออกหรือจะลบแค่วงเล็บก็ได้ แล้วเราก็พิมพ์รายละเอียดไปเลยสำหรับ อันนี้สำหรับคนเดียวนะแบบง่ายๆ ก็พิมพ์ไปเลยว่าสถานที่ที่ไหนอะไร ๆ ให้ ให้คุณลุงคนนี้ทำอะไร พูดอะไรก็พิมพ์ไปได้เลย อะ ส่วนวิธีหนึ่งก็ใช้แบบกรอกแบบฟอร์มนะครับผม ก็จะมี สอง แบบนะ ก็คือสร้าง template แบบง่ายกับแบบละเอียด ไอ้แบบง่ายเนี่ยก็คือมันจะ เราจะกรอกแค่นิดเดียว แค่สถานที่ เหตุการณ์ มีกี่คน เขาพูดอะไรบ้าง แค่เนี้ย อารมณ์แบบไหน ก็คือจะแบบ จะไม่ละเอียดมาก แต่มันจะให้กำหนดคือ สอง คนขึ้นไปนะในเนี้ย จะไม่มีแบบ หนึ่ง คนหรือไม่มี ศูนย์ คน ถ้าจะแบบ หนึ่ง คนหรือแบบไม่มีคน เราจะใช้กรอกไอ้ตรงนี้นะ แบบฟอร์มแบบละเอียดตรงนี้ครับ อืม มันก็จะมีให้กรอก เนี่ยเลือกประเภท เลือกอะไรเงี้ย หรือจะใช้ตัวเลือกด่วนก็ได้ คลิกเข้าไปเลยเนี่ย อย่างคลิกแนว Vlog เนี่ย เราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเซตมาให้เราหมดแล้ว เราอาจจะมาเปลี่ยนแค่ตัวละครเนี่ย จำนวนตัวละครกับตัวละครเฉยๆ หรือเปลี่ยนแนวอารมณ์ก็ได้ อ่า อะไรประมาณนี้ อะ เดี๋ยวผมมาสอนการกำหนดแบบ แบบง่ายก่อนแล้วกัน สร้าง template แบบง่าย อันนี้ง่ายสุดแล้ว ใช้แล้วมัน มันใช้ดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ดี สำหรับคนที่อยากได้ตัวละคร สอง คน แล้วก็พูดคุยกัน อะไรเงี้ย อ่า ฉากเกิดที่ไหน เดี๋ยวผมเอาแบบ ชุมชน ชุมชนเก่าในไทยแล้วกัน ประมาณนี้ เหตุการณ์ อ่า คุณลุงกับคุณป้านั่งล้างจานที่หน้าบ้าน และพูดคุยกัน อะ ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ผมจะใช้เป็น อ่า ตัวละคร สอง คนนะ character แรกก็ผมจะเอาเป็นคุณยายแล่มก็ได้ ยายแล่มที่สร้างเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้เป็นสมศักดิ์ คนนี้แล้วกัน นี่ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับผม ชื่อสมศักดิ์ อันนี้ยายแล่มผมไม่ได้ใส่ชื่อไว้เหรอ ผมดูแป๊บนะ เอ่อ ไม่เป็นไร ใช้เป็นคุณยายก็ได้ <chuckles> จริง ๆ เดี๋ยวเรา เราไปใส่ชื่อให้เขาก่อน นี่เรามากดที่ My Character กันนะครับผมตรงนี้ แล้วก็กดที่เนี่ย Edit ตรงยายแล่มเนี่ย เนี่ยตรงชื่อนี้เราไม่ได้ใส่ ตอนที่สร้างผมไม่ได้กำหนดไว้ อะ ยายแล่มแบบนี้ก็ได้ครับ อืม ตรงอื่นก็กรอกไว้อะไรเหมือนเดิม และมาที่บรรทัดสุดท้ายใส่คนจริงนะ มันต้องใส่ใหม่ ถ้าเรากด Edit อะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาสร้างใหม่ที่ เทมเพลต เอา เนี่ยก็คือจะมีสมศักดิ์กับยายแล่ม ก็จะมีชื่อตรงนี้บอกเนาะ เนี่ย ถ้าใครไม่มีชื่อแนะนำให้ไปกด Editor ใน My Character แล้วก็ใส่ชื่อให้เขาก่อนนะครับผม เพราะตอนสร้างตัวละครมา เอ ไอ มันจะไม่รู้ไงว่าเราให้สร้างชื่ออะไร ถ้าเราไม่ได้ระบุไว้ เราอาจจะต้องไป Editor สร้างชื่อเอง เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะมาใส่ตรงนี้ครับ เวลาพูดอะ เราก็ใช้เป็นยายแล่มอย่างงี้ได้เลย แล้วยายแล่มพูด อ่า เพื่อที่มันจะพูดไม่ผิดคนนะครับ อ่า ก็ใส่บทพูดเข้าไป อะ เดี๋ยวนี้ อะ ประมาณนี้แล้วกัน เป็นโฆษณาเรื่องหวยแล้วกัน เราเป็นสมศักดิ์ สมศักดิ์พูด อืม แกอย่าไปบอกใครนะ อะ ลองเป็น สอง บทอย่างงี้ก็ได้ครับ เพราะบางทีเราเพิ่มเป็น สาม บทได้นะ แต่ถ้ามันเกิน แปด วิอะ มันอาจจะมีปัญหา ก็เลยอันนี้มัน มันยาวแล้วแหละ น่าจะพอดี แปด วิ ถ้าเป็นบทพูดสั้น ๆ สองสาม คน อะไรเงี้ย พูดได้นะครับ หรือใส่กำชับให้มันพูดไว ๆ ได้ ถ้าเราใส่ยาว อะ อันนี้เดี๋ยวง่าย ๆ ก่อน อะ เป็นแนวจริงจัง ไอ้คลิป เจ็ดถึงแปด วิ อะ กดสร้าง Prompt ได้เลยครับ อันนี้สำหรับ เทมเพลต แบบง่ายนะ ถ้าแบบเดี๋ยวแบบฟอร์มแบบละเอียดอะ เราก็ใช้เหมือนกันแหละครับ ต่างกันแค่ว่าฟอร์มแบบละเอียดมันต้องกรอกเยอะ แต่มันมีเทมเพลตด่วนให้เลือกด้วย จะกดเทมเพลตด่วนก็ได้ แล้วค่อยไปแก้ไขบาง บางอย่าง แก้ไขแค่ตัวละคร อะไรอย่างเงี้ยครับ ข้อดีของ Prompt D ก็คือเนี่ยแหละครับ มันใช้คาแรกเตอร์ที่เราเซฟไว้ได้ และแต่ละคลิปพอเราใช้คาแรกเตอร์เดิมมันก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมนะ อะ เนี่ย เราก็มาเช็กครับผมว่า อ่า คาแรกเตอร์ครบ สอง คน แล้วก็มีบทพูดเนี่ย ยายแล่มพูด Say in Thai โอเค อะ อันนี้พูด สมศักดิ์พูด โอเค ตรงครับผม มีมุมกล้องกี่มุม สอง มุมก็โอเค อันนี้มุมกล้องผมก็ไม่ได้ใส่นะ อันนี้มันใส่ให้เองเลยก็โอเค อ่า แล้วผมก็มาสร้าง อ่า โอเคครับ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะ คลิปเสร็จแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไง
ไอ้แก่ ซื้อหวยที่ไหนวะเดี๋ยวเนี้ย
ฉันซื้อที่ Prompt D เขาจ่ายเยอะมาก แกอย่าไปบอกใครนะ
ไอ้แก่ ซื้อหวยที่ไหนวะเดี๋ยวเนี้ย
อา โอเคเนี่ยครับผม
ไอ้แก่
ก็ เนี่ยมันก็มีมุมกล้องให้ สอง มุมอะไร โอเคหมดเลยนะครับผมเนี่ย บรรยากาศชุมชนเก่านั่งล้างจานกันก็คุยกัน เนี่ยครับผม ตัวละครที่ผมกำหนดก็ตรงนะเนี่ย ผมสีขาวเสื้อเหลืองอะไรเนี่ย ผ้าถุง
ซื้อหวยที่ไหนวะเดี๋ยวเนี้ย
ส่วนตัวละคร ส่วนตัวละครตัวเนี้ย
ฉันซื้อ
ก็คือที่ผมเซฟไว้นั่นแหละครับ ที่ใช้หน้าเพจประจำอยู่แล้ว <chuckles> มันก็หน้าเดิมตลอดเลยเห็นไหม ที่ผมเซฟไว้ โอเคครับ อัน อ่า พอเราได้คลิปนี้มาแล้วใช่ไหมครับผม แล้วเรา โอเค มันโอเคแล้ว เราจะกดต่อฉาก เราก็ไปกดต่อฉากนี่เลยครับ นี่เลย กดต่อฉากไปปุ๊บ กดต่อฉากปุ๊บ แล้วกด Editor เต็มจอ อ่า แล้วเราก็จะมี สาม บรรทัดนี้ให้เปลี่ยน เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ เนี่ย เนี่ย เปลี่ยนเฉพาะแค่ในวงเล็บ ถ้าเราจะไม่เปลี่ยนมุมกล้อง เราก็ไม่ต้องระบุก็ได้ครับ หรือจะเขียนว่ามุมเดิมแค่นั้นก็ได้ครับ เนี่ย fix มันว่ามุมเดิมแค่นี้ก็ได้ Action ล่ะ Action ไม่เปลี่ยน อืม แบบเดิมให้มันนั่งล้างจานกันเหมือนเดิมก็ได้ อันนี้ล่ะ บทพูด แล้วลองสร้าง Prompt ดูครับผม อืม แค่เนี้ยพอเราได้ Prompt ที่ สอง เราก็กดไปสร้างได้เลยนะครับ ไปสร้างคลิปได้เลย โอเค ได้ Prompt มาแล้วครับผม แล้วก็มาเช็กที่บทพูดเหมือนเดิมเลยเนี่ย มันดีเหรอวะเว็บนั้น โอเค ดีสิยาย แต่ แต่ โอเคครับผม กด Copy Prompt ได้เลย มุมกล้องก็มุมเดิมเห็นไหม มี สอง มุมเหมือนกัน อ่า ก็ไปสร้างได้เลยครับผม แค่นี้ก็จะได้ เดี๋ยวก็จะได้คลิปโดยที่โทนสีบรรยากาศภาพต่างๆ ตัวละครต่างๆ ก็จะแบบ มันก็จะต่อเนื่องกันครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใช้เครื่องมือสร้างฉาก อ่า แล้วลองดูฉากนี้
มันดีเหรอวะเว็บนั้น
ดีสิยาย เขาให้อัตราจ่ายสูงมาก
อืม เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ ได้โทนอะไรเหมือนเดิม มุมกล้องถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่ไปเปลี่ยนมุมกล้องเฉยๆครับ อืม ได้แล้ว อันนี้ เราก็ไปบอกมันแค่ อ่า ตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็บอกว่าขอมุมกล้องที่ดีกว่านี้ เนี่ยพิมพ์ไปเนี่ยขอมุมกล้องใหม่ ดีกว่านี้ อ่า แค่แค่นี้ครับ เดี๋ยวมันก็สร้างให้ใหม่ หรือใครอยากได้เป็น JSON ก็กด JSON ตรงนี้ได้เลยนะครับ อืม อยากได้รูปแบบ Prompt เป็น JSON แล้วก็ JSON ไปสร้างอะไรเงี้ย โอเคครับผม อันนี้ก็ได้แล้วครับผม ก็ได้คลิป สอง คลิปแล้ว เอาไปต่อกันได้ ให้เป็นแบบพูดเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยครับ อืม แต่ถ้าอยากได้ smooth เป็นฉากต่อกันแบบ smooth กว่าก็ใช้เป็นเครื่องมือสร้างฉากตรงนี้ เนี่ยกดเพิ่ม กดฉากแรกเพิ่มลงในฉากเงี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็กดสร้างฉากที่สองต่อ โดยการใช้เฟรมนะครับ เนี่ย โดยการบันทึกเฟรม แล้วก็ไปเป็นฉากที่สองต่อ แล้วก็ได้ แต่การเอา Prompt มาใส่ก็คือใช้ Prompt แบบเดิมนะครับ ใน Prompt D กดต่อฉากเหมือนเดิมเลย เพื่อที่จะได้ตัวละครแบบเดิมนะครับ โอเคครับ ใครที่ ใครที่ทำเป็นแล้วหรืออะไรเป็นแล้วก็คงไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ ใครสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยว อัด เขาเรียกว่า ทักมาให้ผมอัดคลิปสอนแบบนี้ส่งให้ตัวต่อตัวได้เลยนะครับ โอเคครับ